สวัสดีครับ ก็มาพบกันใน เลขเด่นนะครับของงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะครับ ซึ่งคลิป แรกนี้ก็จะเป็นเลขเด่น2ตัวล่างนะครับ ก็ตามที่เราทราบไปแล้วนะครับว่า2ตัวล่างนะครับในงวดของวันที่ 1 กันยาเลขที่ออกคือ 91 นะครับ ก็มาดูกันว่าที่ผมนำเสนอไปมีผิดหรือมีถูกนะครับ จากสูตรคำนวณนะครับที่ผมนำเสนอไปนะครับเลขเด่นที่จะต้องมาอย่างน้อย1ตัวคือ 9 มี 0 มี 1 มี 2 จากสูตรนี้นะครับ ใช้2บวก4บวก3นะครับ ซึ่งผมเน้นอยู่ที่ 9 กับ 0 นะครับ โดย ใช้เลขดับมาตัดออกหาตัวเด่นนะครับ จากสูตรดับทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด7สูตรครับ ตัดออกมาก็จะเหลือ3เหลือ9เหลือ0นะครับ ซึ่ง9กับ0ตรงกับ สูตรเด่นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เน้นอยู่ที่เลข9นะครับแต่ผม ให้9อยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกก็คือ91นะครับ กดว่า9มาที่หลัก10นะครับ ซึ่งการจับชุดของผมนะครับที่นำเสนอไปก็ไม่ได้ จับให้91นะครับ เพราะว่าเลข1มันอยู่ในกลุ่มสูตรดับนะครับ คือสูตรนี้ผิดนะครับ ในปีนี้ผิดเป็นงวดที่2แล้วนะครับ แต่ผมก็ได้ บอกแล้วว่า หากคิดว่า เลขที่ผมจับให้ใน2กลุ่มนี้นะครับ ติดดับนะครับก็ลองมามองในกลุ่มนี้นะครับ โดยเลือกมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ถ้าหากท่าน ที่มาเลือกในกลุ่มนี้ถูกนะครับมาประกบกับเลข9นะครับ ก็คงมีโอกาสถูกนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับสูตรเลขดับนะครับ ที่ผมนำมาเสนอนะครับมันจะมี โอกาสผิดอยู่นะครับ แต่เราต้องการเพื่อจะเอามาเน้นนะครับ หาตัวเด่น นะครับ หาตัวเด่นในสูตรที่เรา ได้เลขเด่นมานะครับ ถ้าหากตัวไหนอยู่ในกลุ่มดับนะครับ เราก็จะมาตัดออกในกลุ่มเด่นนะครับ และตัวที่เหลือจากกลุ่มดับนะครับหากมาชนกับกลุ่มเด่นก็จะเป็นเลขเด่นก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ 9 กับ 0นะครับที่จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็มาที่9นะครับ ในสูตรดับทั้งหมดนี้นะครับในปีที่ผ่านมานี้นะครับ ในปีนี้นะครับ มันจะสลับกันผิดนะครับ มีสูตรนี้สูตรเดียวนะครับที่ปีนี้ ตั้งแต่มกรามาผิดอยู่2งวดนะครับ สูตรนอกนั้นผิดมาอย่างสูตรละงวดนะครับ แต่มีสูตรนี้สูตรเดียวนะครับที่ตั้งแต่มกรามายังไม่ผิดนะครับ สูตรนี้นะครับ เราก็ลองมามองในงวดต่อไปนี้นะครับงวดวันที่16 กันยานี้นะครับว่าผม คำนวณออกมานะครับจากสูตรเด่นได้อะไรบ้างนะครับ สำหรับเลขเด่นบนนั้นนะครับชุดบนตรงโต๊ดก็ปรากฏว่าชุดที่ผมนำเสนอไปเข้าอยู่ในชุด3ตัวโต๊ดนะครับในชุดที่ผมเน้นนะครับ ซึ่ง ผมให้ เน้นที่8กับ0และ8กับ2 8กับ0นะครับตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมานะครับ เดี๋ยวผม ให้ชุดเด่น นะครับชุดรองนะครับ ก็ปรากฏว่าเข้าอยู่3ตัวโต๊ดนะครับไม่เข้าตรงนะครับ เพราะว่าชุดที่ผมวางนี้เป็นตรงโต๊ดนะครับถ้าหากเล่นตามที่ผมเน้นไว้ให้นี้ก็คงมีโอกาสถูกโต๊ดนะครับ ก็เข้าอยู่ที่748นะครับ ชุดนี้นะครับ ท้ายวันที่1ออก478นะครับ ก็ไว้มาติดตามรอชมคลิปต่อไปนะครับซึ่งผมจะมานำเสนอรายเลขเด่นบนให้ได้ชมนะครับ ว่าในชุด3ตัวตรงโต๊ดนะครับจะมีอะไรนะครับในเลขชุดเด่นจะมีอะไรนะครับไว้ผมจะมา ลงรายละเอียดอีกทีนะครับ สำหรับชุด2ตัวล่างของงวดวันที่16กันยายนนี้นะครับ อันดับแรกก็คือสูตร เด่นมาตัวหนึ่งนะครับในท้าย2ตัวล่างนะครับ ก็คือใช้สูตรนี้นะครับ ใช้ผลรางวัลที่1ย้อนหลังไป1งวดนะครับ งวดที่ออก782นะครับ ก็ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ4บวก7บวก2นะครับ ได้13เอา3นับไป4ตำแหน่งนะครับ ใน3ตัวนี้จะต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่เข้าอยู่ที่9นะครับ ถ้าเข้าอยู่ที่1นะครับ ซึ่งผมไม่ได้จับให้เพราะว่า1มันอยู่ในกลุ่มดับนะครับ ในงวดนี้นะครับ16กันยาจะมี3 4 5 6นะครับ เพื่อเราจะมาหาตัวเด่นในกลุ่มนี้ว่าตัวไหนเด่นนะครับเราก็อาศัยสูตรดับนะครับ งวดนี้มีอยู่ทั้งหมด8สูตรนะครับผมนำเข้ามานะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 8 สูตรนะครับผมเพิ่มมาอีก1สูตรนะครับ <coughs> ซึ่งในสูตรทั้งหมดนี้นะครับ ล้วนแล้ว ตั้งแต่มกรามาผิดอย่างน้อย1งวดนะครับ มีสูตรนี้นะครับ แต่มกรามาผิดอยู่2งวดนะครับ แต่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับทิ้งตั้งแต่มกรามายังไม่ผิดเลยนะครับ ดังนั้นการที่ ไม่ผิดเลย ดังนั้นงวดนี้ก็มีโอกาสที่จะผิดนะครับ เพราะว่ามันเดินต่อเนื่องมา10งวดแล้วนะครับ สูตรอื่นนี้ มีผิดอย่างน้อย1งวดก็คือดับอยู่นะครับดับไม่อยู่นะครับ แต่นี่คือ ดับอยู่มา16งวดนะครับ ก็ดูว่างวดนี้นะครับ จะดับอยู่ไหมนะครับ แต่เมื่อเราเอาเลขดับทั้งหมดนะครับ มี3มี5มี9มี1มี6มี4มี8มี7นะครับ มาชนกับ เลขเด่นงวดนี้นะครับปรากฏว่า3 4 5 6อยู่ในกลุ่มดับ ทั้งหมดทั้ง4ตัวเลยนะครับ หากสูตรนี้งวดนี้ไม่ผิดนะครับ สูตรดับก็ต้องมี ใน4สูตรนี้นะครับก็ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่จะต้อง ผิดนะครับ คือดับไม่อยู่นะครับ จากสูตรดับนะครับ วิธีคิดนะครับ สูตรแรกก็คือ ใช้ 10 หน่วยย้อนหลังไป1งวดนะครับ งวดที่ออก 6 7 เอา 6 บวกกับ 7 นะครับ ได้ 13 คือ 3 เป็นเลขที่มีโอกาสที่จะมายากใน 2 ตัวล่างนะครับ สูตรนี้ เดินดีมาตลอดนะครับ ยังไม่มีผิดตั้งแต่มกรามานะครับ แต่งวดนี้ไม่แน่นะครับ โอกาสที่จะผิดมีเพราะมันอยู่ในกลุ่มเด่นนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็คือ เอา3นะครับบวกด้วย2คงที่นะครับ3คือผลของ6บวกกับ7ได้13 3ตัวนี้นะครับเอามาบวก2คงที่จะได้5นะครับ งั้นงวดนี้เลข5เป็นเลขที่มายากนะครับใน2ตัวล่างนะครับ ตั้งแต่มกรามามีผิดอยู่1งวดนะครับ ดูว่างวดนี้จะผิดไหมนะครับก็คือดับไม่อยู่นะครับ เพราะมันอยู่ในกลุ่มเด่นนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ใช้ผลรางวัลคือ3นะครับผลคำนวณคิดออกมาของตัวนี้นะครับได้3คูณด้วย3คงที่นะครับ3 3 9นะครับ9ตัวนี้จะเป็น เลขดับนะครับงวดนี้นะครับมีโอกาสมายากนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ใช้ผลของ9นะครับบวกด้วย2คงที่ได้11นะครับ ก็คือ1นะครับ1งวดนี้ก็จะมีโอกาสที่จะมาใน2ตัวล่างยากนะครับ แต่ทั้ง2สูตรนี้นะครับตั้งแต่มกรามาก็มีผิด อย่างละงวดนะครับ คือดับไม่อยู่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ตั้งแต่มกรามานะครับ ผิดอยู่2งวดนะครับ คืองวดล่าสุดนะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับ ดูว่า จะดับอยู่หรือไม่นะครับ วิธีคิดก็คือใช้ หลักหน่วย นะครับ ของ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับ9บวก7ได้16คือ6นะครับ งวดที่แล้วดับไม่อยู่นะครับ8บวก3นะครับได้11ดับไม่อยู่ ผิดเป็นงวดที่2นะครับ งั้นดูงวดนี้นะครับว่า จะดับอยู่ไหม เพราะมันอยู่ในเลขเด่นนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้ผลรางวัลของ เลขท้าย3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2งวดที่เพิ่งออกนะครับ ใช้5หลักร้อยนะครับบวกด้วย9หลัก10ของ2ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ5หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1บวก9หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ9บวก5ได้14นะครับ คือ4นะครับสูตรนี้แต่มกรามามีผิดอยู่1งวดนะครับ ดูว่างวดนี้ จะดับอยู่ไหมนะครับ เพราะมันอยู่ในเลขเด่นนะครับ สูตรนี้นะครับก็ใช้ หลักหน่วยของ3ตัว ท้ายรางวัลที่1ของงวดที่เพิ่งออกนะครับหลักหน่วยคือ8นะครับบวก หลัก10 2ตัวล่างนะครับงวดที่เพิ่งออกนี้นะครับบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ2ตัวล่างของงวดที่เพิ่งออกนี้นะครับ8บวก9บวก1นะครับ ได้18นะครับคือ8นะครับ สูตรนี้ปีนี้ก็ผิดอยู่1ครั้งนะครับ ดูงวดนี้จะผิดไหมนะครับ คือดับอยู่หรือไม่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับที่ผมนำมาเพิ่มในวันนี้นะครับในครั้งนี้นะครับ ก็คือใช้ผลรางวัล ย้อนหลังไป1งวดก็คือ3ตัว ท้ายครั้งที่1นะครับนำมาบวกรวมกัน นะครับ7บวก3บวก7นะครับ ได้17นะครับคือ7นะครับ สูตรนี้ตั้งแต่มกรามาก็มีผิดอยู่1งวดนะครับ ก็หวังว่างวดนี้จะดับอยู่นะครับระหว่าง7 8นะครับ9กับ1นะครับ แต่สำหรับ4สูตรนี้นะครับ มี3มี5มี6มี4นะครับ อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับดับไม่อยู่นะครับเพราะอยู่ในชุดเด่นนะครับ ถ้าหากอยู่ในกลุ่มเด่นให้ยึด เลขเด่นไว้ก่อนนะครับ แสดงว่าใน4สูตรนี้นะครับจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่ผิดนะครับ ถ้าหากจะให้ผมชี้นะครับว่างวดนี้โอกาสที่จะมานะครับสูตรที่จะผิดไปได้คือสูตรนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่มกรามามันยังไม่ผิดเลย มันรอโอกาสที่จะผิดนะครับ สูตรอื่นๆเขาผิดมาอย่างน้อย1ครั้งถึง2ครั้งแล้วนะครับ ดังนั้นผมจะให้น้ำหนักใน4ตัวนี้นะครับ จะให้อยู่ที่เลข3นะครับ เลข3เป็นเลขที่น่าจะมานะครับถ้าหากว่าสูตรนี้เดินต่อไม่มีผิด คือในชุด2ตัวล่างจะมีติดอย่างน้อย1ตัวนะครับผมจะให้เลข3นะครับเป็นโอกาสที่จะมานะครับ เมื่อรวมกลุ่มดับแล้วนะครับมี3มี5มี9มี1มี6มี4มี8มี7นะครับเลขที่เหลือจากเราก็จะเหลือแค่0กับ2นะครับ ระหว่าง0กับ2นะครับ ผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่เลข0นะครับ0เป็นเลขที่มีโอกาสมามากกว่า2นะครับ หากจะจับชุด2ตัวล่างนะครับในงวดนี้นะครับ ขอให้ท่านยึดอยู่ที่เลข0เป็นอันดับแรกก่อนและหาตัวมากำกับนะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เพราะว่า อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับในเลขดับนะครับที่ดับไม่อยู่นะครับ ก็เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ1อยู่ในกลุ่มดับนะครับแต่1อยู่ใน กลุ่มเด่นนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ยึดถือตัวเด่นนะครับ ผมไม่ยึดถือตัวดับก็เลยไม่ได้จับชุด91ให้นะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับ0นะครับให้ยึดถือตัวเด่นนะครับไม่ต้องไปสนเลขดับนะครับ ดับทั้งหมดนี้อย่าไม่ต้องไปสนใจนะครับให้ยึดถือเลข0ไว้นะครับ แต่ถ้าหากสูตรดับนี้ดับอยู่นะครับมันก็จะเหลือแค่02นะครับ ในชุด2ตัวนะครับมี02นะครับ กับ00นะครับ โดยผมให้0เด่นนะครับ แต่ถ้าหากในเลขดับในกลุ่มนี้ดับไม่อยู่นะครับเลขที่จะมาในกลุ่มเด่นนี้นะครับควรจะมีเลข3นะครับ3จะเป็นตัวเด่นที่สุดของ4ตัวนี้นะครับ ดังนั้นในชุดที่ควรจะหาซื้อสลากไว้นะครับ จะมี02 00กับ03นะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับ ถ้าหากผมคิดว่าถ้า ผมจะเล่นนะครับ มากสุดนะครับให้น้ำหนักมากสุดผมจะเล่น03นะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันยังไม่เคยผิดเลยนะครับงวดนี้มันอาจจะผิดได้ นะครับ ถ้ามันผิดมันก็จะมาเลข3นะครับ สำหรับชุดรองนะครับ จะมี04 05 06นะครับก็คือเอา0มาชนกับตัวที่เหลือนะครับ23 24 25 26นะครับ ดังนั้นคิดว่าในงวดนี้นะครับ ตัวที่เหลือจากดับนะครับ ที่ผ่านมาตัวที่เหลือจากดับมันจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ จากงวดก่อนๆหน้านั่นนะครับ งวดนี้ก็เหลือ0กับ2ผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่0นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ ก็คิดว่าไม่0หรือ2ก็จะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับในชุด2ตัวล่างนะครับ แต่จะให้น้ำหนักอยู่ที่เลข0มากกว่านะครับ ดังนั้นถ้าหากสูตรนี้ไม่ผิดเลยนะครับ มาอย่างน้อย1ตัวนะครับชุดที่น่าเล่นที่สุดก็คือ03นะครับ แต่ถ้าหากสูตรนี้นะครับ ผิดนะครับคือดับทั้งหมดนี้เอาอยู่นะครับ ก็จะมี02นะครับ เพราะว่า2เลขนี้ไม่ติดดับ นะครับ ในอีกอันคือ00นะครับ ก็ลองไปหาซื้อสลากไว้นะครับ สำหรับเลข3ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าผมรักมากสุดนะครับผมคิดว่าความเป็นไปได้จะอยู่ที่03นะครับ03แต่ถ้าหากสูตรดับนี้เอาอยู่นะครับ ใน4ตัวนี้ดับหมด ตัวที่จะลองมาใน3ตัวนี้ก็น่าจะเป็น00นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เบิ้ลกันมานานแล้วนะครับ หลังจากเบิ้ล11มานะครับ วันนี้ความเป็นไปได้ก็คือจะเบิ้ล00นะครับ ถ้าหาก มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ผมเน้นที่เลข0นะครับ เลข0มีโอกาสที่จะมาล่างนะครับมากสุดนะครับ ตัวประกบก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจเลือกเอานะครับในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มดับนี้นะครับถ้าหากดับไม่อยู่ต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ แต่ถ้าหากกลุ่มเด่นนะครับ ดับเอาไม่อยู่มันก็ต้องมาอย่างน้อย1ตัวคือ0มาประกบกับ4ตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดที่ผมจับไว้ให้นี้นะครับ ชุด2ตัวล่างในงวดที่16กันยายนนี้ก็คงจะนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้ในคลิปต่อไปผมก็จะมานำเสนอใน ชุด เด่นบนนะครับก็หวังว่าจะเข้า เดินต่อเนื่องเข้าอีกถูกอีกงวดหนึ่งต่อไปนะครับ ก็มารอดูชมนะครับว่า เลขเด่นนะครับ เด่นบนนะครับที่จะนำมาประกบชุดนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็รอติดตามนะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงรบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เพื่อจะได้ทราบนะครับเมื่อผมลงคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ